Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ เปิดไพ่ทำนายดวง ชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุมประจำเดือน มิถุนายน 2565 ค่ะ โดยครูเอปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ค่ะ ทำนายดวงชาวราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม และลัคนาราศีกุมที่ได้จากเวลาเกิดนะคะ ผูกดวงให้ได้ลัคนาราศีค่ะ ถ้าใครยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะคะ อาจารย์ได้แปะลิงก์การผูกดวงไว้ที่ description รายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับการทำนายเปิดไพ่ทำนายดวง เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ขอเป็นตัวแทนชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุมจับไพ่เพื่อขอไพ่ เปิดทำนายดวงของชาวกุมในเดือนมิถุนาค่ะ The Chariot ขึ้นมาใบแรก Four of Swords Lovers Two of Wands Nine of Pentacles Three of Cups Queen of Cups The Star King of Wands Five of Wands ดวงชะตาของชาวกุมในเดือน มิถุนายน 2565 ครึ่งปีของปี 2022 นะคะ ตัวตน ขออนุญาตปรับให้เห็น scope ไพ่ทั้งหมดนะคะ วางไพ่แบบ Celtic Cross แบบ original แบบดั้งเดิมของการทำนายดวง ด้วยไพ่ยิปซีหรือไพ่ทารอตทาโร่นั่นเองนะคะ The Chariot เกิดขึ้นมาในดวงชะตาการเดินทางค่ะ จะมีเกิดขึ้น ความเหนื่อยเกิดขึ้น การงานนะคะ ที่ต้องอาศัยความอดทน แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้น เพราะมันมี energy ของการเดินทาง movement การติดต่อการมี connection นะคะ ขอให้ชาวกุมเนี่ยขยันขันแข็งแล้วจะประสบความสำเร็จความก้าวหน้าค่ะ ถ้าอยู่บ้านเฉยๆ นิ่งๆ ก็อาจจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา แต่ถ้ามีการออกจากบ้านมีการติดต่อนะคะ พูดคุยไปพบคนนั้นคนนี้มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มี energy ของการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น มีการพูดจานะคะการไปพบกับผู้คนมากมาย คุณจะเกิดพลังงานที่ดีนะคะ การงานการเงินมันจะมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวนะคะ 4 ดาบ 4 ดาบบอกให้รู้ว่าอย่าใจร้อน จะทำอะไรให้ระมัดระวัง อย่าวู่วาม อย่าตัดสินใจรวดเร็ว ควรที่จะคิดพิจารณาให้ดีๆก่อนที่จะลงมือทำหรือตัดสินใจ ถึงแม้ว่าคุณจะเดินทางบ่อย ถึงแม้ว่าคุณจะมีการพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าคนรู้จักหรือคนไม่รู้จักก็ตาม คุณก็ควรที่จะใจเย็นๆนะคะ เพราะความวู่วามอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเพราะการเดินทางได้นะคะ หรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะมันมีไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่5ไม้เท้าความขัดแย้งความวุ่นวายค่ะ ดังนั้นทำใจร่มๆสบายๆเย็นๆนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องตัดสินใจอะไรรวดเร็วนะคะ Lover เกิดขึ้นมา มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้มีความรักที่สดใสได้เฉลิมฉลอง อาจจะได้มั่นหมาย อาจจะได้แต่งงาน อาจจะได้พบคนที่มีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์จะยาวไกลนะคะ อาจจะมีลูก อาจจะได้ไปงานเฉลิมฉลอง งานที่แสดงความยินดีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน งานแสดงความยินดีในด้านต่างๆนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของเราก็ดีของญาติก็ดีของเพื่อนฝูงก็ดี ดังนั้นถือได้ว่าดวงชะตาจะมีเกณฑ์ได้พบสิ่งพึงพอใจ อาจจะได้สัตว์สองเท้านะคะ สองไม้เท้าเกิดขึ้นมา การต่างประเทศจะดี ใครที่ติดต่องานนะคะ กับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคนไกล มีเกณฑ์ว่าการพูดคุยการเจรจาการตกลงจะประสบความสำเร็จราบรื่นได้ดีนะคะ หรือใครที่มีญาติพี่น้องนะคะ มีคู่ครองคนรักอยู่ห่างไกลอยู่ต่างประเทศ ก็มีการสื่อสารกันได้ดี หรืออาจจะมีการเดินทางมาหากัน เราจะเดินทางไปหาเขาที่ต่างประเทศ หรือเขาจะเดินทางมาหาเราในประเทศไทยนะคะ ก็ถือได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีความสัมพันธ์กันดีนะคะ กับต่างชาติต่างภาษาหรือว่าคนไกลมีการเดินทางมาพบปะกันนะคะ เราจะเดินทางไปหาเขาก็ได้ เขาเดินทางมาหาเราก็ได้นะคะ ระวังจะขัดแย้งกับผู้หญิงที่ร่ำรวยนะคะ อาซอเศรษฐีนะคะ เจ้าแม่เงินกู้หรือนายทุนนะคะ หรือเจ้านายก็ตามนะคะ ให้ระวังปากระวังคำระวังอารมณ์นะคะ อย่าวู่วามไปทะเลาะหรือว่าไปมีความขัดแย้งกับคนที่มีเงินนะคะ มีอำนาจอยู่ในมือ คนที่มี อิทธิพลนะคะ ในชีวิตของเราก็แล้วกันนะคะ ไพ่ถึงบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะ การเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่ได้ทำนายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อาจจะเป็นเฉลิมฉลองเรื่องของความรัก งานมั่น งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ งานเฉลิมฉลองแสดงความยินดี การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หลายๆอย่างนะคะ เปิดร้านใหม่ได้หมดเลยนะคะ จะมีการเฉลิมฉลอง อาจจะเป็นของเราก็ได้ อาจจะเป็นของคนในครอบครัวญาติพี่น้องก็ได้ หรือว่าคนรู้จักกันก็ได้นะคะ Queen of Cup นะคะ จะมีความผูกพันนะคะกับคุณแม่ หรือจะมีลักษณะของความเป็นแม่มากขึ้นนะคะได้ดูแลคนในครอบครัวนะคะมีภาระที่จะต้องส่งเสียลูกเต้าเรียนนะคะ เปิดเทอมต้องจ่ายเงิน หรือว่าจะต้องไปส่งลูก มีภาระต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว อยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน จัดบ้านแต่งบ้าน หรือกำลังรีโนเวทบ้าน หลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับครอบครัวนะคะมีความวุ่นวายมีภาระที่จะต้องจัดการแต่มีความสุขเพราะมันคือความรักที่อยากจะทำให้นะคะหรืออาจจะได้เดินทางไปเยี่ยมคุณแม่นะคะผู้มีอุปการะคุณพลที่เป็นเหมือนดุจดังมารดานะคะอาจจะเป็นป้าเป็นเจ้านายได้หมดเลยนะคะก็เป็นลักษณะของ ความผูกพันนะคะกับเพศแม่หรือภารกิจที่เกี่ยวข้องกับ ความรับผิดชอบเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือคนในครอบครัวไพ่เดอะสตาร์เกิดขึ้นมานะคะมีสัญญาณที่ดีค่ะว่าจะพบกับชื่อเสียงโด่งดังชื่อเสียงดีได้ออกงานสังคมได้ไปยังสถานที่ที่สวยงามนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศก็ดีไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทหรือภูเขาหรือทะเลได้ไปร่วมงานสังสรรค์งานที่มีการเฉลิมฉลองหรือจะได้ใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือยได้ซื้อของอะไรที่อยากได้มานานนะคะจ่ายเงินเยอะฟู่ฟ้านะคะเพราะมีเงินที่จะจ่ายนั่นเอง ก็มีสัญญาณที่ดีค่ะว่าจะมีความสุขมีความ เฟื่องฟูนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะที่ดีด้วย King of Wands การงานที่ตั้งใจไว้ความก้าวหน้าที่ปรารถนาคิดเอาไว้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานความรับผิดชอบการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเลื่อนเงินเดือนการที่จะได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญความเป็นผู้นำเป็นหัวหน้านะคะ สุดท้ายสรุปคือไพ่5ไม้เท้าไพ่เตือนบอกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะในเดือนมิถุนาชีวิตจะต้องพบปะผู้คนมากมายมีความวุ่นวายอาจจะมีความขัดแย้งความคิดเห็นไม่ลงรอยกันมีการแข่งแย่งชิงดีกันการแข่งขันนะคะความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นนี้ แต่ไม่ได้เสื่อมเสียหรือว่าเสียหายหรือเป็นปัญหาอะไรมากมายแค่เป็นเหมือนสถานการณ์ที่จะเข้ามากวนทำให้เรารู้สึกเหนื่อยวุ่นวายหรือว่ารู้สึกยุ่งจังเลยอ่ะในเดือนมิถุนายนนี้ทำไมมันยุ่งจังเลยชีวิตเราวุ่นวายมันยุ่งมันเหนื่อยเท่านั้นเองแต่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายค่ะ ค่ะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามคลิปหน้าด้วยในเรื่องของการทำนายดวงประจำเดือนประจำ3เดือนประจำ6เดือนประจำปีรวมถึงการสอนดูลายมือค่ะใน Channel 9tarot Payakon by kru.A วันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยมีเงินใช้ฟูฟ้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ